ความเคลื่อนไหวล่าสุดของมวยไทยเจ็ดสี นัดชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือ วันอาทิตย์ที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ ทีมงานเกียรติเพชรผู้จัดการแข่งขันได้เปิดเผย ผ่านแฟนเพจมวยไทยเกียรติเพชรว่าโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรจัดหนักจัดแบบเต็มกราฟ นัดชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 20 ระหว่างฉลามเสือกับปราบพิภพโดยการนำเอามวยพันโหดต่อยสนุกดุดันอย่างยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะที่ทางด้านเสียตีทีเด็ด 99 เสนอมาก็นำมาประกบกับเฟอร์รารี่แฟร์เทคพิกัด 140 ปอนด์ร่วมนัดชิงรอบปูนเสือในวันอาทิตย์ที่ 14 กุมภาพันธ์เพื่อเป็นการส่งความสุขให้กับแฟนมวยในวันแห่งความรักส่วนทางด้านตีทีเด็ด 99 ที่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์เอากล้วยแขกทอดมันเผือกทอดมาให้ชิมและแวะมาฝากมวยที่บริษัทเกียรติเพชรพร้อมเสนอยอดเหล็กเพชรมาให้จัดเต็มนั้นได้บอกว่าพร้อมแล้วที่จะมาโชว์ความโหดที่ช่องเจ็ดสีถึงแม้จะไม่ได้เจอกุหลาบดำก็ไม่เป็นไรเจอกับเฟอร์รารี่ก็ได้เสียสนุกแน่นอนคู่นี้ฝากแฟนมวยช่วยกันติดตามดูฟอร์มยอดเหล็กเพชรว่าจะกลับมาโด่งดังได้อีกครั้งหรือไม่แล้วยังมีคู่ชิง3มวยรอบปูนเสือเพชรอ่าวไทยกับสายฟ้าสยามก็คู่ขี้กันแน่นอนสำหรับมวยไทยเจ็ดสีจะจัดการแข่งขันในระบบปิดไม่อนุญาตผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาภายในสนามเด็ดขาดและที่สำคัญนักมวยที่จะขึ้นชกต้องผ่านการตรวจเชื้อโควิด -19 พร้อมกับมีใบรับรองแพทย์มายื่นต่อแพทย์สนามในช่วงตรวจร่างกายตอนเช้าหากไม่มีผลรับรองจะไม่สามารถขึ้นชกได้ในทุกกรณี
คลิปวันนี้สนับสนุนโดย www.mm88plus.com ศูนย์รวมความสนุกทางออนไลน์ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นบอล หวย มวย คาสิโน บริการฝากถอนตลอด 24 ชั่วโมง สมัครสมาชิก add Line ไปที่ @88plus หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เว็บตรงไม่ผ่านตัวแทน ปลอดภัยมั่นคง 100%สำหรับท่านใดที่ต้องการปรึกษานักวิเคราะห์ทางด้านกีฬา เรามีให้ท่านเลือกหลายท่าน ลองคลิกเข้าไปดูด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ